ติดตามกันต่อไปเรื่องบ้านๆนะคะ พบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมบูรณ์เวชค่ะ อดีตคณบดีวิทยาลัยสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ ไลฟ์สดทุกช่องทางเลยค่ะ Facebook X YouTube TikTok และ Instagram อาจารย์พร้อมมาติดตามเรื่องบ้านๆกันค่ะ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro เรื่องบ้านๆรายการที่ไขปัญหาเกี่ยวกับบ้านที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้หัวข้อเรื่องต่อเติมบ้านกับซ่อมแซมบ้านต่างกันอย่างไรต้องขออนุญาตไหมเชิญเลยค่ะ
ครับเอาซ่อมแซมบ้านก่อนนะครับ
ค่ะ
ซ่อมแซมบ้านเนี่ยมันจะซ่อมแซมอยู่ในพื้นที่ที่มัน มันมีอยู่แล้ว
อืม
นะครับเช่นปรับห้องนอนให้ใหญ่ให้เล็กเพิ่มขนาดอะไรต่างๆพวกนี้
อืม ค่ะ
คือคือ นอกจากการการซ่อมแซมเนี่ยมันก็ต้องดูโครงสร้างของเดิมด้วย
อืม
ซึ่ง ตรงนี้ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงผนังที่มันมีน้ำหนักเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องให้วิศวกรเข้ามาดู
อืม
แต่ถ้าเป็นผนังเบา พวกผนังยิบซ้ำเช่นเราจะต่อเติมห้อง ห้องนอนให้มากขึ้นเราก็เสริมผนังยิบซ้ำ
ค่ะ อื
พวกนี้ไม่ค่อยมีปัญหา
ม อืม
แต่ถ้าไปต่อเติมผนังห้องน้ำ
อืม
ไปขยายห้องน้ำหรือว่าไปเพิ่มห้องน้ำพวกนี้ก็ต้องให้วิศวกรเข้ามาดู
ค่ะ
แต่แต่ไม่ต้องไม่ต้องขออนุญาตครับ
อืม
ครับตอนนี้ส่วนต่อเติมคำว่าต่อเติมเนี่ยก็คือการการเพิ่มเติม
นะคะ อา
การเพิ่มเติมเนี่ยมันมีกฎหมายของบ้านอยู่ว่า บ้านเนี่ยต้องมีพื้นที่ว่าง
อืม
พื้นที่ที่ไม่ได้ปลูกปลูกอะไรเลยนะครับ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะงั้นถ้าเราไปต่อเติมแล้ว มันไปทำให้ไอ้สามสิบเปอร์เซ็นต์นี้หายเราก็ผิดกฎหมาย
อืมไม่ได้เลย
ก็ได้เลยเพราะงั้นต้องต้องต่อเติมด้วย
ค่ะ
มีรายการคำนวณเพิ่มเติมแล้วก็
อืม
ไปให้ทางเจ้าหน้าที่เขาเช็คพื้นที่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนนี้ไอ้ส่วนต่อเติมเนี่ยแหละมันมีปัญหาอยู่ ในกรณีที่เราไปซื้อบ้านเล็กๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขามีพื้นที่ให้เราจอดรถ
อืม อืมค่ะ
แต่เขาจะไม่มีหลังคา
ค่ะ
เพราะถ้ามีหลังคาเนี่ยมันจะทำให้ส่วนพื้นที่ว่างมันหายไป
อืม
เพราะงั้นพอเวลาเราไปซื้อเราก็ต้องหาสตางค์มาต่อเติมเอาเอง
อืม
มันมันก็อาจจะดูสวยหรือไม่สวยก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับแต่พื้นที่เนี่ย เขาต้องเตรียมไว้สำหรับ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ในในส่วนที่เปิดนะครับตอนนี้ถ้าเป็นกรณีที่
ค่ะ
พื้นที่มันยก ขึ้นมาจากระดับพื้นหมายถึงเทียบกับระดับถนนหน้าบ้านเนี่ย
อา
สูงไม่เกินเมตรยี่สิบ
อืม
ตรงนี้เขาก็ถือว่าเป็นส่วนเปิดโล่งได้
อืมค่ะ
ครับเพราะงั้นถ้าเป็นลานสูงไม่เกินเมตรยี่สิบเนี่ยถ้าไม่มีหลังคา ก็นับตรงนี้เป็นส่วนเปิดโล่งได้
อืม
เพราะงั้นตรงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าไป
คือถ้ามีหลังคาแต่ว่าเราไม่ได้กั้นด้านข้างเนี่ยก็ถือว่าตรงนี้เราได้ใช้พื้นที่ไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีหลังคา
อืมอืม
คือมันสูงเกินกว่าเมตรยี่สิบครับ
อืม ค่ะอ๋อ
เพราะงั้นถ้า อะไรก็ตามที่สูงเกินกับกว่าเมตรยี่สิบเนี่ยถือว่าเป็นส่วนเป็นส่วนหนึ่งของหลังส่วนหนึ่งของ
แน่นอนเลย อาคารบ้าน
ของพื้นที่อาคารฮะ
อืม
พื้นที่อาคารแล้วก็ส่วนต่อเติมเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าเวลาเราต่อเติมเนี่ยลักษณะโครงสร้างมันจะไม่เหมือนของเดิม
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะเรื่องเข็มเนี่ยครับดังนั้นถ้าเข็มต่างชนิดกันส่วนต่อเติมเนี่ยมักจะใช้เข็มที่ไม่ยาว
ค่ะ อืม ๆ ค่ะ
นะครับพอเวลามาต่อกับอาคารที่มันเข็มยาวอยู่แล้วแล้วมันเซ็ตตัวลงไปจนกระทั่งมันไม่ทรุดลงลงไปอีกแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
พอเราต่อเติมแล้วเรามาฝากกับเรามาเชื่อมกับตัวบ้านเดิมเนี่ยมันมักจะมีปัญหาเรื่องแตกร้าว
อ๋อ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เพราะงั้นตรงนี้ต้องคุยกับวิศวกรเขาดีๆ
ค่ะ
นะครับมันต้องเตรียมแก้ปัญหาการแตกร้าวไว้เลย
อืม
ถ้าในกรณีที่เข็มมันต่างชนิดกันนะครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นก็จะมีปัญหานี่ที่เอ่อท่านผู้ฟังโทรมาคุยกับเราเกือบจะทุกสัปดาห์เรื่องปัญหาการแตกร้าวของการต่อเติมเนี่ยครับ
ค่ะ เจอบ่อยเลย เกือบทุกอาทิตย์เลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับ
อืม ๆ ค่ะ เออ ๆเมื่อเมื่อเมื่อ
ตรงนั้นก็
เมื่อสัก เมื่อสักครู่นี้ค่ะ คุณสุวิทย์ถามมาว่า แล้วอย่างกรณีเรโนเวตบ้านนะคะ อยู่ในข่ายต่อเติมบ้านหรือว่าซ่อมแซมบ้าน แล้วก็ต้องขออนุญาตไหมคะอาจารย์ เรโนเวตบ้าน
คือถ้าถ้ารีโนเวทมันมันอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่ได้ไม่ได้ยื่นออกมาอีกแล้วอ่ะ
อ๋อค่ะ
มันอยู่ในพื้นที่ที่มันเป็นคานเป็นเสาอยู่อยู่ในที่เดิม
อา ค่ะ
พวกนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ
อืม ค่ะ
แต่นี้คำว่าต่อเติมคือส่วนเพิ่มเติมที่มันยื่นออกมาซึ่งมันทำให้กฎหมาย
อา
สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ต้อง
อืม
ต้องไปขออนุญาตแล้วก็เพื่อจะให้เขารับทราบว่าของเราต่อเติมไม่
ขออนุญาต อืม
ไม่ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เพราะงั้นเขาก็จะมาใช้คำว่ามาตรวจสอบเรื่อยๆอะไรพวกนี้ครับ
อืม <chuckles> ไม่จบสักทีใช่ไหมคะอาจารย์
ซึ่งก็จะมีปัญหา ก็จบสักทีครับ
<chuckles> เออ นะคะ อ่า ก็ต้องระวังในหัวข้อนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ก็เลยอยากจะหยิบมาฝากเตือนให้กับคุณผู้ฟังกันนะคะ
ครับ
ว่าอะไรขออนุญาตอะไรไม่ต้องใช่ไหมคะ แต่นี่ถ้าเกิดเราปรับเปลี่ยน
ครับ
เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ไม่เรียกว่า โครงสร้างเนี่ยคงจะปรับเปลี่ยนไม่ได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าเราอาจจะมีการกั้นห้องแบ่งห้องใหม่นะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการ เอ่อ ทาสีใหม่ทำอะไรใหม่ อันเนี้ยอยู่ในข่ายของของต่อเติม
ส่วนต่อเติม
อืม ซึ่งเราก็ไม่ต้อง
แล้วโทษโทษส่วนส่วนส่วนซ่อมแซม
ซ่อมแซม
ส่วนซ่อมแซมครับเพราะว่า
พูดถึงมันก็ใกล้เคียงกันนะคะ อาจารย์คะ ต่อเติมบ้านกับซ่อมแซม
คำว่าต่อเติมเนี่ยเราไปเพิ่มพื้นที่ออกมา
อืม ค่ะ ข้างนอก
ต่อเติมแต่ว่าซ่อมแซมมันอยู่ในพื้นที่เก่าอยู่แล้วภายในบ้านครับ
ภายในบ้าน อื ม อ่า โอเคนะคะ อันนั้นก็ไม่ต้องไปขออนุญาต
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ เออ ต้องต้อง
ใช่
ต้องแยกดีๆเหมือนกัน ทีนี้เขาบอกว่าอย่างกรณีถ้าสมมุติเราไปซื้อบ้านเนี่ย แล้วเขาไม่ได้มีโรงรถให้ เราจะต้องมีการต่อเติมโรงรถ อันเนี้ยต้องขออนุญาตถูกต้องไหมคะ?
ต้องขออนุญาตครับเพื่อจะได้
เออ
เพื่อจะได้ดูว่า เราไปกินพื้นที่
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นหรือเปล่า
อืม ๆ ค่ะ
นะครับแต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ พอต่อเติมแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็
ค่ะ
เอ่อมองมองด้วยตาข้างเดียวครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นหลังคาที่จอดรถนะครับ
อืม
เพราะว่าอาคารพาณิชย์ ทั่วไปหรือทาวน์เฮาส์ขนาดเล็กเนี่ย มักจะไม่มีหลังคาที่จอดรถ
อืม ค่ะ
เขาก็ให้มาทำกันเองเพราะเพราะ
ภายหลัง
เพราะตามภายหลังเพราะตอนขออนุญาตเนี่ย ถ้าเขาใส่หลังคาที่จอดรถไปเขาก็ไม่ผ่าน
อืม อืม ค่ะ อันนี้เข้าใจนะคะ
ครับ
แต่ว่าหลังๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เอ่อ ทาวน์เฮาส์เอง อาคารพาณิชย์เอง แต่ที่เห็นชัดๆ อย่างเป็นพวกทาวน์เฮาส์เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีการต่อเติมหลังคาที่จอดรถ ทุกบ้านเลย ต้องเรียกว่าทุกบ้านเลยนะคะอาจารย์นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
ใช่ครับ
เพราะว่าบ้านไหนที่มีรถมันก็ต้องเอารถเข้าบ้านนั่นแหละนะคะ
ครับ
ทีนี้บางบ้านเนี่ยนะคะ ก็ต่อเติมเฉพาะหลังคาด้านบน แต่บางบ้านเนี่ยนะคะ เขาต่อเติมด้านข้างด้วยนะคะ ตรงนี้จะผ่านไหมคะ ถ้าเรามีการต่อเติมด้าน ด้านข้างด้วยค่ะ ของหลังคาที่จอดรถเนี่ยค่ะอาจารย์
คือ คือถ้าต่อเติมหลังคาก็ไม่ผ่านอยู่แล้วถ้าเขาจะมา
อื
บ้านของเรานะครับ
ม ค่ะ
เพราะงั้นถ้ามีผนังมีอะไรมันก็รวมอยู่ใน
อา
ว่ามันกินพื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยด้วยหรือไม่
ค่ะ อืม นะคะ แล้วเพื่อนบ้านล่ะคะอาจารย์
ครับ
จะมีปัญหาภายหลังไหมคะ ถ้าเราต่อเติมด้านข้างด้วย
เดี๋ยวเขาก็ต้องต่อเติมด้วยนะครับเพราะว่าเขามีรถ
<chuckles>
ให้รถตากแดดอยู่ทั้งวันมันไม่ไหวนะครับ
ค่ะ นะคะ
ข้างในรถมันจะกรอบหมดเลย
เพียงแต่ว่าเราอย่าไปกินพื้นที่เขาก็แล้วกันใช่ไหมคะ
ครับปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยครับ
อืม ๆ
เรื่องน้ำเราต้องต้องเดนหลังคาให้มาอยู่ในพื้นที่ของเรา
ค่ะ อืม อย่าไปตกบ้านเขาเด็ดขาด
หรือตกบ้านเขาครับ
ค่ะ นะคะ อาจารย์คะ แล้ว แล้วเวลาเรา เรากั้นด้านข้างเนี่ยนะคะ เราใช้กำแพงร่วมกันเนี่ยนะคะ อาจารย์จะแนะนำตรงจุดนี้ยังไงดีคะ ที่ทำไปแล้วไม่ให้เกิดปัญหาค่ะ
ปกติมันมีรั้วอยู่แล้วนะครับสองเมตรเนี่ยผมว่ามันก็พออยู่แล้วล่ะ
อืม ครึ่งๆเลยไหมคะกั้นตรงด้านข้าง
ว่า ฮะ ครับรั้วสองเมตรเนี่ยแต่ตัวรถเนี่ยมันสูงประมาณเมตรห้าสิบ
ค่ะ
เพราะงั้นมันพ้นหลังคาอยู่แล้ว
อืม
ครับถ้าถ้าถ้าไม่ต่อเติมมันก็ไม่น่าเกลียดอะไร
อืม
มันได้ทำให้ลมผ่าน
ค่ะ แต่ถ้าต่อเติมแล้วเนี่ย
รถก็จะอยู่
ด้านข้างเนี่ย มันต้องชิดกับกำแพงถูกต้องไหมคะอาจารย์
คือถ้าสองคนตกลงกันได้ก็สร้าง
อืม
สร้างกลางเลยครับเพราะว่า
ตรงกลางเลย
บ้านที่เขาสร้างเป็นบ้านจัดสรรเนี่ยเขาจะอยู่ระหว่างคือเขาจะทับตรงเส้นพอดีเลย
ค่ะ อืม
ครึ่งหนึ่งอยู่บ้านเราครึ่งหนึ่งอยู่บ้านเขา
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะงั้นถ้าเราถ้าเราจะสร้างโดยที่ข้างข้างข้างบ้านเขาไม่อนุญาตเนี่ยมันต้องอยู่ในที่ของเรา
อืม
ทั้งหมดทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคุยกันว่าเออเราจะสร้างกำแพงนะต่างคนไม่อยากดูรถของตัวเอง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ของคนอื่น ก็สร้างตามแนวรั้วที่เขาสร้างอยู่แล้วครับ
ค่ะ นะคะ
สร้างเป็นเป็นอะไรที่มันลมผ่านได้แล้วก็คนปีนข้ามไม่ได้
อืม อืม นะคะ แต่จะสร้างอะไรก็ตามอย่าลืมคำนึงถึงความปลอดภัยด้วย อย่างเช่นว่าอย่างบ้านทาวน์เฮาส์หรือว่าอาคารพาณิชย์เนี่ยมันติดกันค่ะ เวลาเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยบางครั้งเราหาทางหนีทีไล่ไม่ได้นะคะอาจารย์
ครับปัญหาเรื่องเรื่องทาวน์เฮาส์เนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยก็เตรียมไว้สำหรับให้ทางหนีไฟนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่เราก็จะไปเพิ่มครัวกันแล้วก็ไปเพิ่มผนัง
ค่ะ อืม
พอเพิ่มผนังพอมีปัญหาทางด้านหน้าบ้านเราหนีข้างหลังไม่ได้
ค่ะ
มันก็จะจุกกันอยู่ข้างหลังนะครับ
อันตรายมาก หาทางออกไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
อ่ะ
ครับ
เอา อันนี้ท่านเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอแซมด้วยคำถามจากทางคุณผู้ฟังทางบ้านด้วยก็แล้วกันนะคะอาจารย์คะ นะคะ คุณกฤษณะค่ะ ถามว่าที่บ้านเนี่ยเขาลงเสาเข็มนะคะ แล้วก็ก่อเป็นพื้นปูนขึ้นมาค่ะ บอกว่ากะว่าจะขัดเงานะคะ แต่พอ แต่ว่าพอฝนตก หรือว่ารดน้ำต้นไม้มันกลายเป็นแอ่งน้ำขังค่ะ ช่างที่ก่อสร้างเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาปูน เขาบอกว่าช่างก่อสร้างที่ทำเนี่ยก็เอาปูนมันฉาบใหม่ ปูนก็แตกค่ะนะคะ ไม่ติดกับพื้นเดิม แล้วมันก็หลุดด้วยค่ะอาจารย์ สุดท้ายมันกลายเป็นแอ่งเหมือนเดิมนะคะ เขาบอกว่าจะทำยังไงแก้ไขได้บ้าง เพราะว่าตอนนี้มันขังหลายจุดนะคะ คือ คือเขา เขาเครียดมากเลยค่ะ อันนี้พอจะแก้ได้ไหมคะอาจารย์คะ
เอ่อต้องไปเดินในสถานที่เขาขายวัสดุก่อสร้างมันมีปูนสำเร็จรูปครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
สำเร็จรูปแล้วก็ตรงไหนที่เป็นแอ่งเนี่ยเราก็ทำความสะอาดซะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เอาปูนสำเร็จรูปเนี่ยมาใส่
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นปูนธรรมดาเนี่ยมันบางเกินไปเดี๋ยวมันก็หลุด
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นปูนที่เขาสำเร็จรูปสำหรับเสริมพื้น
อ๋อ อ๋อ
สมมติว่าหลังคาบ้านเรามันเป็นแอ่ง
ค่ะ อืม
เราต้องการจะทาสีแต่มันเป็นแอ่งเราก็ไปซื้อปูนชนิดเนี้ยมาทำให้หลังคามันมันน้ำมันไม่ขังก่อน
อืม ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วถึงจะใส่สีใส่กระเบื้องอย่างที่เราต้องการ
อื
แต่ถ้าเป็นปูนธรรมดาเนี่ยยังไงมันก็หลุดเพราะมันบาง
ม ค่ะ อ๋อ เหรอคะ
ครับ
มิน่าเกิดปัญหา
ครับตัวแอ่งน้ำเนี่ยมันมันคงบางมากพอพอใส่ปูนใหม่เข้าไป
มันแตกด้วย อืม ค่ะ
หนึ่งพื้นมันก็สกปรกด้วยแล้วก็ความบางของคอนกรีตที่เรามาใส่ใหม่เนี่ย
อืม อืม
มันมันต้องจริงๆแล้วมันต้องมีความหนาพอสมควรแต่มันมี
อืม
ปูนที่เขาผสมไว้สำหรับช่วยในกรณีที่หลังคาหรือว่าบริเวณที่เป็นพื้นคอนกรีตมันเป็นแอ่งน้ำเนี่ยเอาพวกนี้มาใส่ได้
อืม
ผสมเสร็จแล้วก็เทเลยครับ
ค่ะ อา ลองดูนะคะ
ครับ
อะ ไปตามร้านขายวัสดุก่อสร้าง อันนั้นเขาจะให้คำแนะนำได้ดีนะคะอาจารย์คะ
ครับ
ว่าใช้ปูนแบบไหนนะคะ แต่ว่าต้องหนาหน่อย
ครับ
อ่า
เขาเขาก็ประมาณสองนิ้วนี้เขาก็ใช้ได้แล้วครับ
โอเค อ๋อ ประมาณสองนิ้วนะคะ ได้ค่ะ
ครับ
อ่ะ ลองดูนะคะ ถัดมาค่ะ คุณอุรุสานะคะ ถามว่ากรณีที่เราซื้อบ้านมือหนึ่งแล้วต่อเติมครัวกับช่างโครงการค่ะ แล้วส่วนครัวกำแพงร้าวแตกแบบนี้ช่างต้องรับผิดชอบด้วยหรือเปล่านะคะ เขาบอกว่าเพิ่งอยู่ได้แค่ห้าเดือนค่ะอาจารย์
ก็อันนี้ก็ชัดชัดเจนเลยคือว่าตัวบ้านของคุณอุรุสาเนี่ย
อืม ค่ะ
มันอยู่บนเข็มยาว
อ๋อ
พอเราไปต่อเติมเนี่ย
ค่ะ
เขาเขาตอกเข็มยาวไม่ได้แล้วก็เขาอาจจะต้องตอกเข็มสั้น
เออ ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวเข็มยาวเนี่ยมันเป็นบ้านหลังใหญ่มันมันทรุดตัวของมัน
อืม
มันทรุดตัวไปแล้วครับ
อืมอืม
พอเราไปต่อเติมไอ้ตัวใหม่เนี่ยมันทรุดตัวมากกว่าเพราะว่าเข็มมันสั้นกว่า
อืม
มันก็เลยจะมีตัวตัวหักกันระหว่างตัวใหม่กับตัวเก่า
ค่ะ
ตรงนี้ไปแก้ปัญหาตรงที่มันหักดีกว่าครับ
อืม
ครับ
แล้วในส่วนของโครงการเขาจะรับผิดชอบไหมคะ หรือช่างของโครงการเอง
โครงการตอนที่เราต่อเติมนี่เราไม่ได้ไปปรึกษากับ กับเจ้าของโครงการนะครับ
ค่ะ เราอาจจะคุยกับช่าง
ช่างพวกนี้เขาก็
<chuckles>
ใช่ฮะช่างพวกนี้เข้ามารับพิเศษอะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะซื้อบ้านใหม่แล้วเราไปดูบ้านตัวอย่างเนี่ย เราเห็นว่า อยากจะต่อเติมเนี่ยต้อง
อืม
ให้วิศวกรเขาตอกเข็มเพิ่มให้เราเลย
ค่ะ
เข็มชนิดเดียวกันเนี่ยครับแล้วก็ต่อเติม
คือตอกเผื่อไว้ก่อน
ต่อเผื่อไว้ก่อน แล้วก็เวลาจะสร้างก็จะได้เวลามันทรุดตัวมันได้ทรุดไปพร้อมๆกัน
อืม ค่ะ อืม อ่ะ
ครับ
โอเคนะคะ เอ่อ ถัดมาไปแบบรวดเร็วคุณรุ่งอรุณค่ะ ถามว่าสัญญาในการก่อสร้างอ่ะ หลักๆควรมีอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
สัญญาในการก่อสร้างก็คือ
ค่ะ
ต้องพยายาม แบ่งออกเป็นหลายๆงวด
อ๋อ
ให้มันซอยหน่อยไม่ใช่ปล่อยงวดยาว สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขารับเงินไปก่อนอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเวลาเขามาสร้างให้เราเนี่ย
ค่ะ
ปัญหามันเยอะแต่ถ้าเป็นงวดเล็กๆถ้าเขาทิ้งงานมันก็งานมันไม่ใหญ่มาก
อืม
เราก็หาคนมาเติมได้
ค่ะ แล้วพวกเบิกล่วงหน้าล่ะคะอาจารย์
เพราะงั้น
ที่มีปัญหาบ่อยๆ ต้องทำยังไงคะ
ปกติเขาก็เบิกล่วงหน้าแต่การเบิกล่วงหน้าต้องไม่ให้เบิกเยอะครับ
ค่ะ อืม เอาสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
เขาเบิก ก็ ผมไปดูอยากอยากอยากจะนั่นก็ต้องไปดูเออสมาคมผู้รับเหมาครับ
อ๋อค่ะ
เขาจะมีตัวอย่างตัวอย่างของการทำสัญญา
ค่ะ
นะครับเริ่มต้นยังไงจ่ายเขาเท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจจะต้องมีแบงก์การันตี
อืม ค่ะ
ในในงวดแรกที่เราจ่ายเขาก่อนเนี่ยเขาก็ต้องมีแบงก์การันตีให้กับเราไม่ใช่จ่ายเขาไปแล้วเขาหายไปเลย
อืม ค่ะ
ครับพวกพวกนี้ต้องละเอียดครับเพราะว่าเงินพอไปถึงอยู่กับใครแล้วมันมันไม่ได้ชี้ว่าเป็นของใครเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
นะครับเพราะงั้นเรื่องเงินสำคัญที่สุดครับการจ่ายเงินให้เหมาะสมกับสิ่งที่เขาจะต้องทำให้กับเรา
อืม อืมได้ค่ะ
อันนี้ตอบตอบคุณรุ่งอรุณนะครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าโอเคค่ะนะคะคุณทศพรค่ะขออีกหนึ่งคำถามนะอาจารย์คุณทศพรบอกว่าจะต่อเติมโรงจอดรถนะคะต้องลงเสาแบบไหนดีลึกเท่าไหร่นะคะจุดที่ทำหลังคาอยู่มาสี่ปีแล้วยังไม่เห็นว่ามีการทรุดตัวค่ะอาจารย์แต่ด้านอื่นๆของบ้านมีการทรุดนะคะเหมือนกัน
ครับ
เอ่อเขาบอกว่าประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนค่ะเสาปูนบริเวณหน้าบ้านแตกร้าวเขาบอกว่าแตกมานานพอสมควรตอนแรกก็เป็นแค่รอยร้าวแล้วก็รอยแตกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆควรแก้ไขอย่างไรคะอาจารย์
คือ
อืม
คุณรัตพรถ้าจะทำโครงสร้างใหม่เนี่ยต้องให้มันแยกอิสระเลย
อืม ค่ะ แล้วเสาต้องลึกเท่าไหร่คะ
อย่าไปเกาะ อย่าไปตรงกับของเก่าเสาเนี่ยจริงๆใช้เสาเข็มหกเมตรก็ได้ครับเพราะว่ามันรับหลังคา
อืม หกเมตรก็ได้ อย่างเดียว
ตัวพื้นเนี่ยมันเป็นพื้นเก่าอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พื้นพื้นมีแล้วเพราะงั้น
อืม
ทำหลังคาแล้วก็แยกออกมาอย่าไปเกาะกับตัวบ้าน
อืม
ให้มันแยกออกมาเลยแค่นี้มันก็เวลามันทรุดมันก็ทรุดของมันเองครับ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
มันจะไปดึงตัวบ้านลงมาด้วย
ค่ะ
เพราะถ้าไปดึงตัวบ้านลงมาด้วยเนี่ยบางทีบ้านบ้านที่
อืม
ที่ดีอยู่แล้วก็จะเกิดความเสียหายครับ
เพราะเขาบอกว่าจุดที่เขาจะทำโรงรถเนี่ยนะคะคืออยู่มาสี่ปีแล้วไม่ทรุดนะคะแต่ไอ้ที่ทรุดก็คือตัวบ้านมันทรุดลงไปบ้างนะคะ สิบถึงยี่สิบ เซนเขาบอกว่าเสาปูนบริเวณเอ่อหน้าบ้านนะคะมันแตกร้าวอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับตรงบริเวณที่ทำเอ่อโรงจอดรถก็ไม่น่าห่วงใช่ไหมคะแบบนั้น
ครับครับก็มา
อื ม
ทำเสาเข็มใหม่เลยแล้วก็
อืมอืม
ตัวหลังคาอยู่อิสระเลยไม่ไปเกาะใครเลย
อืม ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ
อ่านะคะอ่ะขอเป็นคำถามสุดท้ายเวลาหมดค่ะอาจารย์ฝากอะไรไว้บ้างไหมคะ
ครับ ก็อากาศเปลี่ยนแปลงครับ
ค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงเพราะงั้น
ฝนตกอ่ะ
สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญที่สุดต้องต้องออกกำลังกาย
อืมเราต้องแข็งแรงจากภายในด้วย
ครับ
ค่ะและช่วงนี้น้ำท่วมนะคะอาจารย์ไล่มาละตอนนี้อยู่ที่สุโขทัยละน่ากลัวมากไม่รู้ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่ต้องรับมืออีกแล้วนะคะอาจารย์
ใช่ครับเพราะงั้นคนที่น้ำไม่ท่วมเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ
ค่ะ อืม
และใครคิดจะปลูกบ้านชั้นเดียวนี่เลิกเลยนะครับ
นะคะ ค่ะ มันมัน
ต้องต้องอย่างน้อยสองสามชั้นขึ้นไป
มันเสี่ยง ค่ะ
เพราะว่าถ้าบ้านชั้นเดียวเนี่ยเวลาน้ำท่วมก็ต้องขึ้นมาอยู่บนหลังคา
ค่ะ แล้วแล้วที่
ถ้าสองอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็มีชั้นสองอยู่
ค่ะนะคะอย่างน้อยมีที่พักอาศัยนะคะในในช่วงที่น้ำท่วมด้านล่างเอ่ออาจารย์เคยพูดเรื่องหนึ่งเรื่องน้ำท่วมกรุงเทพใกล้หรือยังคะอาจารย์
ครับ ครับ มันก็ทรุดไปเรื่อยๆครับ
อืมตอนนี้ก็ทรุดอยู่ใช่ไหมคะ
ครับทรุดอยู่แต่เราทรุดปีละเซนกว่าๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยรู้ตัว
ในแต่ละปี อืมอืม อืมนะคะอ่ะ
เพราะงั้น ควรจะต้องระมัดระวัง
ค่ะเตรียมรับมือให้ดีนะคะได้เลยค่ะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะอาจารย์คะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยวติดตามเรื่องบ้านๆกันได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าค่ะ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro เรื่องบ้านๆรายการที่ไขปัญหาเกี่ยวกับบ้านที่คุณอยากรู้